โอเค พบกันในเกม Drakengard ใน EP ที่ 8.5 แล้ว อันนี้จะมาเก็บ Expedition ของภารกิจเสริม Seere's Prayer มันจะมี 3 ด่าน เหมือนเดิม บิน แล้วก็ด่านบนภาคพื้นดินอีก 2 ด่าน โอเค เริ่มที่ In the Sky มา โอเค ภารกิจด่านนี้ก็คือให้เคลียร์เกมให้ได้ก่อน 4 นาทีกับอีก 10 วิ เกมมังกรเวล 3
If you wish to live, trust only yourself.
โอเค
Revenge be your only creed.
มันจะได้ง่ายหน่อย ล็อกเป้ามันจะได้ล็อกเยอะๆ โอเค จัดไป โอ้โห บอกแล้วของเจ๊ง เยอะจริง อันตีไปซะ โอ้โห เยอะ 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 เยอะมาก อันตีอีกรอบนึง อันนี้ใช้เวทมนต์ได้ ลืมบอก ถ้าใช้เวทมนต์ไม่ได้นี้เครียด อีกรอบนึง โอเค ตรงนู้น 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 ถ้าอยากให้เล่นง่ายๆก็คือปรับโหมดเป็น easy ถ้าเล่น normal นี้เครียดชีวิต เอาไป อันตีไป โอเค หมดแล้ว ไป เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย เอาไปซะ โอ้ย เหลือไอ้ตัวนี้เหรอ ต้องรอให้มันปล่อยเคียวก่อน ถ้ามันไม่ปล่อยเคียวก็ทำอะไรไม่ได้อะ เนี่ย ทำอะไรไม่ได้เลย มันบล็อกไว้ โอ้ ไม่อยากใกล้กูดี ปล่อยเคียวไหม ปล่อยเคียวดิ เวน โอเค โอเค รอให้มันปล่อยเคียว รอให้มันปล่อยเคียว ตัวหนึ่ง เรียบร้อย ผ่านยัง โอเค เรียบร้อย เกินไหม 2 นาทีกับ 22 ได้อยู่ โอเค ได้ Makes Promise ยังไม่ใช้แล้วกันเนาะ โอเค ต่อไปเป็นอันที่2 The Impassable Village โอเค เปลี่ยนมังกรเวล3เรียบร้อย แต่นี้ขอเป็นอาริโอสแล้วกัน
So pretty!
ภารกิจนี้ง่ายคือให้ฆ่าตัวออกดำ5ตัว อาวุธถึงจะออก ไอตัวที่ถือ ไอที่เป็นออกใหญ่ๆ แล้วก็ถือดาบคู่ โอเค ตรงนี้จะมีอาวุธให้เก็บเหมือนเดิม เราต้องฟันไปก่อน
Puppet golems still remain here. Time? Set those pathetic creatures.
โอ้ฟันยาก แต่ข้อดีคือมัน damage วงกว้างเว้ย โอเค เราต้องจัดการออกดำที่ถือดาบยักษ์5ตัว น่าจะมีแค่นี้แหละ แต่ประเด็นก็คือไอ้ตัวที่เหลือมันอยู่ตรงไหน เพราะมันไม่บอกตำแหน่งด้วยนะประเด็น โอเค เจอแล้ว ข้างหน้า โอเค ไล่จัดการไปให้ครบ5ตัวทั่วแมปเลย มันจะแรนดอมสุ่ม 2ตัวแล้ว เผลอๆต้องเคลียร์ก๊อบบินให้หมดฉากด้วยนะประเด็น เราเคลียร์เยอะยัง โอเค งั้นขอไล่เคลียร์เรื่อยๆก่อนแล้วกันเนาะ
Where are my children?
โอเค โอเค อาวุธออกเรียบร้อย ฆ่ากอบบิน5ตัว เอ๊ะ ฆ่าออก5ตัว ไอสัตว์ พูดผิด โทษ โอเค ที่เหลือก็ขอไล่เคลียร์กอบบินก่อนแล้วกันเนาะ ไปเก็บอาวุธก่อน โอ้เชิด เยอะไปได้ โอเค ได้อาวุธแล้ว โอ้ my god ได้อยู่ ไม่เป็นไร เคลียร์จอมเวทแค่นั้นก็พอละ อะไรวะ ฟันไม่โดนนี่ไง โอเค มันจะมี3ตัว เอาไว้เจอกันตอนท้ายเลยดีกว่า โอเค เรียบร้อย โอเค เวลขึ้น โอ้ ขึ้นเยอะอยู่เฮ้ย โอเค ได้ Greed Reward ซึ่งเราจะยังไม่ใช้ โอเค ต่อไปก็จะเป็นด่านโคลอสเซียม อันสุดท้ายละของ chapter นี้ ภารกิจมันจะมาเป็น wave เป็น wave ให้เราเคลียร์ประมาณ 10 wave ภายใน 9 นาที ไม่ยากไม่ง่าย โอเค กูแปลงร่างก่อนเลย เพื่อความรวดเร็วทันใจวัยรุ่น อะไร
Show them the strength of your sword, Lord Kyne.
แปลง ร่าง
Ha! Prepare yourselves, Empire dogs!
เวฟ1 มา เวฟ2 เวฟ3 เวฟ4 เวฟที่5เชียร์บทพอดี แปลงร่างอีกรอบนึง no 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 ยุ่งยุ่งกู แตกไปซะ เวฟที่6แล้วมั้งนี่ อะไรของมึง ฮึ เวฟที่7กวนส้นตึกมาก โอเค อันที่8แปลงร่าง เยอะเกิน ฮึ ยังไม่หมดอีกเหรอ เวฟที่9นะ หรือว่า10เวฟอะ เฮ้ย อาวุธออก เก็บอาวุธก่อน no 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 ไม่ต้องยุ่งกู ยังไปเก็บ ขอไปเก็บอาวุธก่อนได้ไหม ไอเวน เก็บอาวุธก่อน เก็บอาวุธก่อน เรียบร้อย โอ้ย บทแปลงร่างไม่ได้แล้ว บทปอกแล้ว โอ้ my god ของจริง มา แตกไปซะ เรียบร้อย 3 นาทีได้อยู่ โอเค ได้วินซิงเกอร์ เป็นอาวุธขวานสินะ แต่ยังไม่ใช้ โอเค ก็ถือว่าเล่น Expedition ของภารกิจเสริม Seere's Prayer ครบเรียบร้อยแล้ว EP ต่อไปก็จะเข้า Chapter 9 กับ 10 ซึ่งน่าจะเป็น Ending B กับ C แหละ โอเค ไว้เจอกันใน EP หน้า ตอนนี้ก็สวัสดีครับผม ไปละ ไปทำงานก่อน